สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถเก๋งมือสองให้ชมกันนะคะ คันนี้ราคา 39,000 บาทค่ะทุกท่าน Chevrolet Optra นะคะ ปี 08 ราคาถูกๆค่ะทุกท่าน รถยนต์น่าใช้งานนะคะ ดีกว่าขับขี่มอไซค์ค่ะ ภายในกว้างๆเป็นเบาะหนังนะคะ ในโทนสีครีมด้วย เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขับขี่สบายง่ายๆค่ะทุกท่าน มีจอ Android นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้สบายค่ะ เน้นไปตามสภาพนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว ย่อมมีเสื่อมโทรมไปบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ 39,000 บาทสามารถเจรจาต่อรองได้ค่ะ ด้านหลังมีล้ออะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลือให้นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เล่มมีให้ค่ะทุกท่าน เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ ไม่แก๊สภาษีพรบปี 67 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อประโยชน์ของทุกท่านที่สนใจนะคะ แอดมินขอแนะนำให้ไปชมตัวรถด้วยตนเองนะคะ เพื่อจะได้ทดลองขับกันด้วยค่ะ แอดมินเองก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ